โอ้ยเนาะ
ยัง
ดูดกระดูดมันมีมารยาทกว่านี้เนี่ย
เอาถ้าบ่ดูดแหงมันสิออกอยู่ติ เอาไปถ่ายคลิปบ้างเนี่ยดูดแบบมีมารยาทนะ
ดูดเขาคอตาย
หืม
เฮ็ดหยังกับเฮ็ดเคียงตาเบิด
เฮ็ดจังได ดูดแบบมีมารยาทนะ มาให้ใครบ้างนะ
เบิ่ง
คุณ
ดูดแบบนี้มารยาท
คุณผู้ดีนะดูดแบบไหน
เขาดูดจังซี่มันแม่น มันแม่นเฮ็ดจังซี่เขาดูดอย่างนี้
คุณน่ะยาแล้วนะ ยาแล้วคุณผู้ดีนะ เจ้าก็เฮ็ดเสียงคือกันเด้
เฮ็ดหยังเขาไม่ได้เฮ็ดหยังแฮงคือเจ้า
เคยดูแทงซื่อๆเขาถ้ารู้แต่เคยดูแทง
ตั้งมา ดูดว่าได้เขาไม่กิ้มเอา เฮ็ดว่าเป็นมันบักหอยหน่วยย้อยใหญ่
มันกินบ่แซ่บกินบ่แซ่บถ้าบ่ดูดนะ
อ้วนอ้วน
ต้องดูดอย่างเดียวมันสิแซ่บ เอาดูดแบบผู้ดีได้ปะเนี่ย
ดูดซ้ำนี่พอแล้วอันนี้ดูดเอาจนว่า น้ำป่งในคนอื่น
อืม
ดูดตั้งแต่
อืม
ไปจูบ จับไปหน่อย จับน้ำกัน
ตัวไหนเนาะเป็นตาแซ่บ
คือกันเบิดนั่นล่ะ
ไม่ บางคนก็บ่แซ่บเด้ แข็งบ่ อย่าเฮ็ดตาจังซี่เด้ ข้อยรู้อยู่เจ้าสั่งข้อยน่ะบ่ต้องเฮ็ดตาพร้อม
คุยพักพี่น้อง